สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศสดชื่นมาก เย็นสบาย มีหมอกให้เห็นน้ำค้างเม็ดใหญ่ๆบนหลังคาเต็นท์และบนยอดหญ้า เมื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศกันพอแล้ว ก็รีบเก็บสัมภาระเพื่อออกเดินทางกันต่อค่ะ
ข้าวไร่ข้าวไร่ที่เรากินกันอยู่เนี่ย
รวงสวยมาก
เขาไม่ชอบ เขาอยากให้คนเมืองออกไป เขาก็ไล่ เขาไล่ ไปไปไป อะไรอย่างเงี้ยอย่ามายุ่ง
อะไรคนเมือง
โอ้ยนี่ตอไม้อย่างใหญ่เนี่ยดูซะ กี่ชั่วอายุคนเนี่ยถึงจะได้ตอขนาดเนี้ย
อ่าและนี่คือล้มธรรมชาตินะ
มันใหญ่มาก อืม
ติดถนนเลย
โอ้ยใหญ่มาก
แล้วจะให้ขนมเหรอ
ระหว่างเดินทางกลับก็ผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เห็นเด็กๆ ก็เลยเอาขนมมาแจกเด็กๆกัน
ได้นะแบ่งแบ่งกันนะครับ
เอออยู่ในมันมันมาอีกนั่นน่ะ ข้างในนั่นน่ะ
ฮะ
ที่โรงเรียนน่ะ
อ่าฝากฝากไปให้เพื่อนอีก
เอาไปค่ะ
มามามาข้างข้างหลังมา
อันนี้กินสองคนกินด้วยกันนะ มา
อ่านี่นะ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 มีเด็กข้างหน้าอีก
ไหนมีอีกเหรอ
หนูมารับขนมแล้วค่ะ
ขนมค่ะขนมขนม
มาขนมค่ะ
อ่ามา อ่าอ่า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
แบ่งกันนะมีใครอีกแบ่งกันนะ
สวัสดีค่ะด้วย
อ่าพี่แฮปมาข้างหลังอีก มาอีกมาอีก
หมดแล้ว
นี่ไง
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันแบ่งคนนั้นด้วยนะ
อ่า
แบ่ง
มาแล้ว
อ่าเนี่ย
กันนะ
ครับมาแล้วครับโอ้
รับ
มาแล้วครับ
แจกขนม
พอดี
นี่ครับ
ก็เลยให้ขนม ไม่ต้องมีคำบรรยาย
เดี๋ยวค่อยพากเลย
ให้เขาเรียกว่าให้ภาพเล่าเรื่อง นี่นะครับเส้นทางออกจาก
เดี๋ยวค่อยพากเอา
ทุ่งใหญ่นเรศวร
เดี๋ยวให้อาจารย์พากมาพาก
อ่า ต้นไผ่ที่นี่สูงสูง
เส้นทางก็ทุรกันดารพอประมาณ
อ๋อแถวนี้ไผ่เยอะช้างมาหากินไผ่เลยเลยป่าราบ
ที่มาของคำว่าวิ่งป่าราบ
ป่าราบวิ่งหนีช้าง
ใช่ช้างมันวิ่งป่าราบ อ่ะ สมการนี้สุดยอดต้นไม้อ่ะมันสูงหาแดด
ใช่ก็ต้องสูงค่ะแดด อยู่ตรงต่ำๆมันจะไม่โดนแดดมันจะไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้
อืม ที่นี่คือหน่วยพิทักษ์ป่าสารวะนะครับอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
ลำธารลำธาร
ระวัง
ว่าก็
มอเตอร์ไซค์สวนที่ไหนวะ
ดินเหนียวงี้ก็ดินก็ขับยากอยู่งูอย่างเงี้ยลื่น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  เออเออเออ
นิดนึง ยังอารมณ์ค้างอยู่
จะต้องต้องยาวกว่านี้เหรอ
นึกว่าทางยาว ใช่ใช่
แล้วก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ ด่านเจดีย์สามองค์คือจุดหมายต่อไป การเดินทางก็ไม่นาน
ทะเลหมอกสวยงาม นี่เราแป๊บเดียวเราก็มาถึงแล้วนี่ครับเจดีย์สามองค์ครับด่านเจดีย์สามองค์ที่เห็นนั่นน่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนนะ มาถึงแล้วครับเนี่ยด่านเจดีย์สามองค์
เดิมทีด่านเจดีย์สามองค์เป็นเพียง กองหินวางซ้อนๆกันสามกอง เป็นที่สักการะของคนไทยทั่วไป ก่อนจะเดินทางออกจากเขตแดนไทยเข้าสู่เขตแดนพม่า พอมาถึงก็มาชื่นชมความงามของเจดีย์ทั้งสามองค์ แล้วก็เดินตลาดชายแดน ช้อปปิ้งชิลๆ
งานไม้
ออกจากด่านเจดีย์สามองค์เราเดินทางย้อนกลับมายังตัวอำเภอสังขละบุรี เพื่อแวะชมสะพานมอญ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ว่าเรายังไม่เคยมา ในตอนนั้นสะพานเริ่มทรุดโทรม ชาวบ้านจึงสร้างสะพานลูกบวบขึ้นมาทดแทน เพื่อใช้สัญจรไปมาระหว่างชาวมอญและชาวไทย
ยืนดูกันอาจารย์เนี่ย
ได้ตกปลาได้ครับ
นี่เหรอโอ้นี่
เนี่ยครับ
นี่เขาทำอะไรเนี่ย
นี่เชือกยาวประมาณห้าร้อยเมตร สาวมาสี่นาทีครึ่งแล้ว
อ๋ออุ้ยนี่
อุ้ยตะเพียน
โอ้โหได้จริงเลยปลาตะเพียน
ปลากระมัน
ปลากระมังปลากระมัน
อ๋อ
ปลากระมัน
อายเด็ดนิด หรือหรือว่าเราเรียกไม่เหมือนกัน
เออ
แต่ว่ามันไม่ใช่ตะเพียน
มันจะ
ไหนดูหน่อยดิ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นน้อง
โอเค
อ๋อ
น้องปลาตะเพียน
อ๋อครับ
อ๋อนี่มา ทั้งวันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าได้เท่านี้
ตั้งแต่แปดโมง
อ๋ออันนั้นคือตะเพียนใช่ไหมตัวใหญ่
ใช่ค่ะตั้งแต่เพียนทองค่ะ
อ๋อ
ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
นกปลา
อ๋อขนมปังนี่คือเหยื่อมันเนาะ นี่เนาะ
พันสุด ผมก็เลยไปได้ได้แต่ว่าได้
นี่ไงเขานั่งตกปลากันอยู่นะ
แต่ก่อนเป็น ร้านอาหารอยู่
อ๋อ อันนี้เขาทำไว้เพื่อให้เรือข้ามไป แต่คนก็ต้องขึ้นสะพานอย่างนี้มาเนี่ย เนี่ยแล้วก็เดินลง อืม มีอยู่ มีอยู่จุดเดียวครับ ไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิคำว่าลูกบวบคืออะไร
ก็พ่อเป็นพ่อชื่อบวบแม่ชื่อบวบลูกก็เลยออกมาลูกบวบ
อ่า ลูกอะไรก็เป็นลูกบวบ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอเนี่ย นี่ลูกเหรอ
อันนี้โคตรอันนี้โคตรบวบ
<laughs>
สะพานลูกบวบเป็นสะพานที่ทำจากไม้ไผ่ นำมามัดรวมกันเป็นก้อนกลมๆ เพื่อเป็นทุ่นก่อน แล้วนำไม้ไผ่ผ่าซีกมาสานต่อๆกัน
เฮ้ยนี่ได้แล้วเนี่ย
นำมาวางบนทุ่นอีกทีหนึ่ง
โอ้โหฝีมือมากเลย
เดินเล่นบนสะพานลูกบวบบรรยากาศดีมาก
กินเหยื่อแล้วนั่นน่ะ ปลากระแยงก็มี
ชมวิถีชีวิตของคนที่นี่
เขาเรียกปลากระแยงไหมเนี่ย
แต่ว่า
แต่ตัวใหญ่เนาะ อืม โอ้โห เนี่ย
และจุดนี้ที่เขาเรียกว่าสามประสบ เพราะประกอบด้วยแม่น้ำสามสายไหลมาบรรจบกัน มีแม่น้ำซงกะเรีย แม่น้ำบีคลี
ไม่จะลุกมาเดินต่อนะ
แม่น้ำรันตี
คนเรา
มาตอนนี้จะได้บรรยากาศธรรมชาติสวยงามสุดๆ เย็นสบาย แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนักท่องเที่ยวที่นี่จะแน่นมาก แต่แบบนี้แหละ เราจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติเต็มที่เลย เต็มอิ่มมากจริงๆ
เห็นไหมเห็นนะเห็น แต่มันไม่ได้ออกข้างล่างนะ มันออกข้างบนเกิด
นี่มาดูอะไร โอ้โห
ป้ายจมน้ำ
โอ้เฮ้ย ป้ายอะไรอ่ะ
ป้ายสะพานมอญ
อันนี้แพของอุทยาน
นั่นแหละแต่มันก็จะทำให้อานิสงส์ว่า
อันนี้คือ แม่น้ำสายหนึ่ง
คืนนี้พวกเราได้เข้าพักที่บ้านเสน่ห์พ่อง
ก่อนนะวิดีโอเด้อ
เมื่อกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลามืดค่ำ เลยลองแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า โอ้ ท้องฟ้าเป็นใจมากดาวเต็มฟ้าเลย แถมได้เห็นทางช้างเผือกอีกด้วย กิจกรรมดูดาวต้องมาแล้วสิ เมื่อนอนนับดาวกันครบแล้ว ก็เริ่มหิวละสิ ดึกแล้วนี่ แต่โชคดีนะ ที่มีเชฟจากเซินเจิ้นมาต้มมาม่าให้กิน อิ่มท้องสบาย นอนได้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะทุกคน
นิ่ม โอ้โห
อ่ะเปิดเตา
ควันขึ้นเลย กินก่อนกินก่อน โอ้โห สุดยอดเลย ขอน้ำหน่อยเยอะๆ ครับ แล้วคืนนี้ก็หลับสบายกันแน่ โอ้โห
ปิดเลยพี่
รสชาติเป็นไง
สุดยอด
ส่ายหัวทำไมอ่ะ
อันนี้คือชื่นชม
โอ้โห
เหมือนกับกิน
ปิดเลย
อ่าใช่ไหมโอ้โห
ที่บะหมี่ที่ฮ่องกง